วันนี้จะพามาดู How to ฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์ปากสไตล์หมอฟรุ๊ทจากปากแบนๆไม่มีมิติให้พุ่งสวยฉ่ำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้ดู layer นะครับ ที่เข้าตรง junction พอดีนะครับ ไว้ red นะครับ เห็นไหม เข็มเนี่ยจะอยู่ subdermal layer นะครับนะอันที่ 2 คือระหว่างที่เราฉีดนะครับ ต้องดูเรื่องของ blanching effect ต่างๆนะครับ จุดที่ 2 พี่ก็จะใช้แบบน้อยลงมากว่านิดนึงนะครับ อาจจะประมาณ 0.05 นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเราจะไม่เลย wet dry junction เข้าไปนะครับ K point คือจุดที่สูงที่สุดเนี่ยนะครับ ปึ๊บไปตรงถึงตรงบริเวณตรงกลางนะฮะ อ่ะ อันนี้คือ layer เราจะเห็นว่า dermal layer จะเห็นขาวๆแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะ ประมาณสัก 0.01 นิดๆนะฮะ plane นะฮะ ไม่ถึงกับขนาดว่า dermal layer จ๋านะครับ แต่ว่าอยู่ subdermal ค่อนข้างแบบ superficial นะครับ เราดู level ของเข็มนะ เห็นไหม เรายังเห็นว่ามันไม่ได้แบบ too deep นะครับ เนี่ยถ้าเราดู นะฮะ ยังอยู่ในชั้นของการที่เป็นแบบ subdermal layer อยู่นะครับ test ได้ง่ายๆอีก test หนึ่งคือถ้าเรากด ตัว cannula ไปทางด้านหลังเนี่ย มันจะไม่ไปแบบทำให้เห็น body ของ cannula อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็น test ที่พี่ใช้อยู่ตลอดนะครับ งั้นเดี๋ยวเราอ้าปากนิดนึงครับ เราเปิดดูส่วนของตัว wet นิดนึงนะ ไม่ได้แบบมี mucocele อะไรนะครับ แต่จากตำแหน่งของเข็มอะที่พี่เข้าอะพวกเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่า ยังไงมันก็ไม่ได้ลึกถึงไปอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับ ถ้ายิ้มดูเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของปากล่างทางฝั่งนี้นะครับ ที่มัน drop มากกว่ายิ้มยิงฟันนิดนึงครับ เห็นไหม marionette ของฝั่งนี้ของเขาอ่ะมันก็จะบุ๋มกว่า แล้วเวลาที่เราดูวิเคราะห์เรื่องของการที่ corneal snout ของฝั่งหนึ่งของเขาตกมากกว่า หรือ lower lip ของเขาตกมากกว่า ที่ต้องดูหนึ่งมี volume loss ไหมในการ support อันที่ 2 คือสิ่งที่เราต้องดูคือฟังก์ชันของกล้ามเนื้อนะครับ ว่ามีฝั่งไหนที่มัน hyper contract มากกว่า โอเค จากทางด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างชัดในเรื่องของ projection กับตัว evert ออกมาของ lower lips นะครับ ที่มีส่วนของเนื้อเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ปากสวยฉ่ำมีมิติแบบนี้เลยค่ะ
เร็วเนื่องจากว่ายามันดูดซึมเร็วสำหรับ Dysport นะครับ อันนี้ผ่านไปประมาณสักชั่วโมงครึ่งเองนะยิ้มยิงฟันนิดนึง ไม่ตกแล้วนะ เรียบร้อยกลับบ้านได้ครับ